สบายดียินดีตอนฮับพี่น้องเข้าสู่ซองเบาวเหนืออุดมณใสวี VP, พนนี่พี่น้องเอไยเนาะกะตอนนี้เนาะพี่น้องเองยบาวเหนือเองกะยังอยู่ที่นคนรราชสป,ปลาวพี่น้องเอไยเนาะกะตอนนี้เบาวเหนือเองกะอ่าสิไปกับน้องภ่มน้องกองเพิ่อนอ่าสิไปเที่ยวเน,ะน,น,นาะนครราชสีมาอากะผู้ว่าสิพสองน้องเพิ่นไปเลาะไปเที่ยวใส่เนะาะกะ จังไดกะให้พี่น้องติดตามบึงเนาะว่าสิพาสองน้องเพิ่นไปเที่ยวไสพี่น้องเอ้ยอ่ะพี่น้องเอ้ยตอนนี้กะในเมืองหนองหุม่มหนองกองเ,อนนะเ,องเพิ่นมาฮอดนครรเวงจันทะร์แล้วกะบ่พลาดพี่น้องเนาะกะเลยว่าสิพาอ่าสองน้องเพิ่นไปเที่ยวห้างเซ็นเตอร์เวียงจันทร์เซ็นเตอร์พี่น้องเอ้ยเด้อโอ้ห้างใหญ่เนาะคือว่าห้างใหญ่อยู่นะคนรรเวงจันทร์นี่แหละพี่น้องเอ้ย จังได๋สองน้องสิได้ขึ้นอนาห่างใหญ่บ่เคยขึ้นจักเทื่อบ่บ่บ่เคยเห็นซ้ําบ่เคยเห็นบ่เคยขึ้นเนาะอันบ่ออเนาะตอนนี้กะสิได้เป็นครั้งแรกเนาะสิได้ขึ้นห่างลูห่างใหญ่ของอ่านครเวียงจันท์เนาะนบ่แม่นอ่าจังไดตื่นเตบ่ดีใจบ่ เป็นเป็นลายน้องพ่อเบิ่งคุณจังใดเงยหน้าน้องหูเงยมาเป็นอะไรเจ็บคอน้องหูมมันเงยมาได้มีแต่คนลงมือจันทร์ขั้วหัวเนาะแถวว่าเนาะแม่อยู่บ้านเฮาเน้าเนาะแม่พ่นเบิ่งมือจนดำคนดำแดงท่านเบ็ดยังข้าวเนาะโบแม่นก็เป็นคนดำท่นอะไรแต่ว่าน้องหมอยู่แต่ในห้องเนาะอ๋อเด้อออกกันพยาตาพันนะอยู่แต่ในห้องห้องเออย่างสินะคือว่าข้าวเต้ แล้วก็ออกมาตักได้ด้วยนึงเขาสิก็อ้อนแหนอ๋อท่านอยู่พอดอาทิตย์นึงก็คือว่าเป็นเดือนอ๋อดยเป็นยบยล่าน้องกองเพิ่นยังมีือยาวเด้อําิก็คือว่าน้องกองกับน้องห่มเพิ่นอยู่แต่ในอ่าห้องแอร์เด้เนาะอยู่ในโรงพยาบาลเด้ แอร์ได้อาทิตย์นึงแม่นอาทิตย์นึงเบิ่งก็คือว่าข้าวเด้ตอนอยู่ห้องแอร์ตตอนนี้ออกออกจากห้องแอร์เออดําเลยเดือนดําเก่าบ่ทันไปอยู่อ่าประมาณ4-5เดือนคือสิงหามอ๋อนข้าวนนก็ยังว่าอยู่ซั่นมื้อหน้าก็อันไปซงเงินลงทุนมาอยู่จักเดือนนึงข้าวกินนอนกินนอนบ่มีเงินดุ โอ้เด็กบนนี่บออะเสรีเข้านี่แหละคุณประตูไฮ้เปิดไดเต้เปิดเป็นเนี่บ่บอว่าเปิดบ่เป็นอู้จังไงฮ้อนบ่อยู่ไหนนี่ฮ้อนฮ้อนลายฮ้อนหน,หน,หน,หนาวเต้เย็นเย็นเนาะอ่า อ๋อ,อคือยังไดยันลมน้องกองพันว่ายันลมมันมืนบ่มันลื่นบะเอ่อน้องกองกับน้องหุมเพิ่นว่าไปค่อยๆยันลมเพิ่นว่าจะพายงามๆกับเป๋งงามๆเบิ่งเอาคืเอเนาเบิ่งเอาบุญตาเนาะ มาส่งน้องก้องกน้องหุ้มมาเบิ่งเอาบุญตาให้น้องเพราะว่าอยู่บ้านเฮากับบริมิห่างใหญ่แบบนี้เด้ห่างรูห่างใหญ่กับบุมีนอนตัวนี้กับอะไว่าผาสองน้องเป็นมาล็อกมาเที่ยวเนี้ยังยังเอาลิฟต์นี่บอกโอ้ลิฟต์นี่คือนซีเมนอันอันหนึ่งนี่สองล้านนี่เขามีบอลแสดงไงขึ้นไปห้องเพลงอันน้องหุ้มกับน้องก้อง นี่ก็มีวิธีห้องเพลงไปทางนี้ไปทางใดผมขอขึ้นนี่ทางนั้นบอกมุ้งแมนบอกเอาเข้เาขในวงก็บ,บกนี่เป็นทางนั้นบ่หูบึงหนุ่งมุมันเงยหน้าบ่ได้เบอกโอ้หน่องกองหน้องมุมบนดีๆได้เป็นหนึ่งอนาั่น ไปเบิ้งเดเบิ้งทางเดวันนึ่งจะไปตำเขาเบิ้งเดเครื่องลายกันชิก็ต้องแพงอยินแน่อันนี้นะเหม็นคงมีคุณภาพมดเด้เนี่ยขึ้นทางนั้นเด้โอ้มีอันนั้นเด้มีอันคันไดเรือนอีกวันนี้เซ็จตอนนี้เซ็ดตอนนี้เซดายกี้คันไดเรือนเอ้าวันนี้สองนองเพิ่นบูเด้วันนี้ อ้าวบันนี้ไปเหยียบบันเดียวแล้วก็ยื่นบันเดียวเด้อมันบอยพุ่นแน่ยื่นบันเดียวเดนเนี่เบิ่งเบิ้งเบิ้งเขานี่เด็ดเด็ดเด็ดเบิ้งเด้ดยื่นบนนั่นเลยเอาไปไปไหมไปอยู่นำกันหันแหละไปเหยีย็บหันไหมลุมเอาเหย็บเย็บเอ้ยื่นยื่นเออ น้องหุม่มน้องกองเพื่อนได้ขึ้นลิฟต์ครั้งแรกอ่าเจอจังได้จังได้ได <c oughs> ยานบอ <c oughs> โอ้ยหมาต้องขึ้นไหม <c oughs> เพื่อนยังเออรยาหน่องกองมันเล่นอ๋อเพื่อนขึ้นอีกขึ้นัะนนั้นอีกบอก่อันนี้มันเขาคล้ายคำ่ำนเล่นแม่นบ่ <c oughs> นี่นี่ทางนั้นก็ม<า>ี <c oughs> เสื้อผ้ายันลงทางนี้อีกมาได้อห็นนะตรงนี้ไปทางนั้นเอออย่าเอาทองยืมยืมบ่เออบิ่งทองน้องหุ้มน้องกล้องเบาบ่ทองใหญ่ใหญ่เอาเส้นนึ่งบ่น้องหุ้มน้องกล้องเบาบ่เอาพูดละเส้นกำปั้น ไออย่าง <laughs> นี่กัสิพาหน้องหุง่มหนองกองเพ่นไปเลาะห้างพี่ห้องเนาะอหนองบุบันหนองเพื่อนอยากได้อย่างเนะาะก็สิลองเบิง้งว่าเพื่นสิมีมีเงินบ่หน้าสิบ,บ่มีดอกเนาะอ่าอยู่ห้างนี่มันจะเป็นห้างแพงๆเด็เอาแบบใด็แบบนี้บ่ะงามอยู่เนะาะ ถ้าได้แปดเซนสุดหนึ่งสุดหนึ่งแปดเซนบ่รวมแล้วประมาณสอล้านประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นเประมาณสุล้านนาดี๋ยวาส่งน้องมันฟุ้นคอเลนละเทเลกว่าตัวเองอยากได้นอนตอนนี้เป็นแรนนี่แล้ว ชุดหนึ่งพันมาประมาณสองพันพันแลนด์ไหมันนันมาอยากได้อยากได้ทำราคาสองพันฟากันแลนดะแต่รดีเาป็นาซ่งเลนี่เา่มีปัญญาซื้อแตลาดวันนี้ผมมีปัญญาเบื้องเพื่อนได้อยากได้ได้ทำล่ะที่ทำเขาว่าอะไรนี่สองพันฟากันแลนด์ xuân chay khương ở đây cả thám là gật nhang cay thà và thư cật áo thà anh anh nè lại nè cho kênh <laughs> คนมีคล้องน้อยก่อนน่อยอ้พ <laughs> ุ้นเบึ่งเห็นเนเบื้องอยู่หูพื้นบ่กคอนุ่งพุ่นความงามอ๋อแล้แม่นี่จะนี่ในงามนี่ยฮุมนี่นี่คือคือก็นุ่งอยู่บนได้ราคาเป็นเท่าไหร

มาเลือกทองอ้เวอร์ธรรมาดาทางลุงเนอดีๆเด้ยอ้ะนะอยว่าอยว่าได้พากนาันอาณาพากันตกอันคันใดนี่ กระเป๋าเงาเหมือนไป็นท่เบิ้งแม่บอสรมน้องอุ้มน้องก้องเหมืนว่าฝั่งนี้เหมือนนอแพงเพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่าเซลองพูนไปขึ้นอันนาตึกฝั่งนั่นเพิ่นว่าพักสั้นบุบว่าน่าจะพื่งกว่าเพิ่นว่าเนาะทั้งว่าทั้งว่าเขาจะบได้ย่างแต่ว่าเขาก็ได้ไทฟูลแล้วได้ไทฟูลเนาะดีใจเลยบ่ได้ทำราคาได้เห็นราคา อารองเฟอา่าเวลาโม่ทำว่ะโอ้ไปใช้ฮู้ดใช่เนาะหว่วงงามแท้เวียงจันทร์ว่ะแมล่ากำลังจบเลยว่าอยู่ข่างเวียงจันทร์เวียงจันทร์เซ็นเตอร์เด้หนุกยิ้มยิ้มน้ำนี่<อ><ใ>จไนา,นนาได้ <c oughs> คนกับแต่ว่าบรไการเครื่องพ <c oughs> <c oughs> วกเราอิจฉาเออยากไปนำเด้ไปไทยฮู้เด้หนุกแต่ว่าบรไการไปซื้อเครื่องเด้ซื้อของอื้มยุกใจ ตึกใจบ่ตึกใจบ่ยังๆๆยังยังบ่สรุปเถินเนาะเดี๋ยวไปฝังนั้นก่อนเนาะลงมาแม่บางเทื่ออาจจะมีอันคองที่ว่ามันราคาถูกกว่าเป็นเพลงเนาะกไป1คือ1 0ล้านบ่1 0ล้านบาทเด้1ล้านกิบเด้ เอาไปใจค่ะพาตัดเอาไปใจค่ะพาตัดก็ได้แล้วเนาะแมเอาไปใจนี่อย่างดิบนี่พอาก็บุ้มิงก็น้องพาก็ไปลินเบิ่งได้เพราะว่าบกเคยไปเบืองนะก็เคยเห็นนะอยากไปเบืองจังสิได้แต่วเขาจะก็ได้ชื่อยังกะยาให้เขาอ่าได้ไปเบืองไปลินแล้วก็โพอแล้วแต่ดีใจเนาะจะดีใจแล้ว โอ้เด็ตึกอันนี้นี่ราคาคือสิบทุกกว่าเนาะตึกนี้เนาะก่ออะไรเยอะก่ได้เยอะเนาะจากพื้นเนาะจากพื้นให้เป็นอ่าที่ระลึกเป็นบุญตัวใะไรเป็นบุญตาเนาะม,มาเพื่อสักเกตตึกนึงกับตึกนี้แต่ว่าตึกนี้ก็จะสูงกว่าเนะาะแล้วก็ง่ายกว่าอาจซีราคาอาจจะถูกกว่านะมันสูงอ เฮ้ข้างอกนะเออเกินั่นแหละเขาออกท้งนั e> <3 <3 ้นออ้นเย็นสบายอ้อังนี้นี่คือซีโอเคอยู่ มีกันไรกันได้เลื่อนอีกเลยเคยเลเต้บยานเลเต้ได้ขี่ได้ขึ้นอันนาฝั่งนั่นแล้วเคยแต่ว่ายักยางเนาะเขาจะได้ก็อันขึ้นกอนขวบเบื้องทางล่างขวบตำเบียวพีลงเราเป็นก็ขวบสุดเจ็บคอบเลยเนาะเดี๋ยวนี้มันมีอันขึ้นอันลงได้ฟังนี่ทางนั้นมีอันขึ้นอย่างเดียวเด้ ันขึ้นอย่างเดียวลงอันเดียวเดนี้มันมีอันฟังขึ้นฟังลงเอาเอาขึ้นเลยแม่เอาไปเอาไปแม่ไปไหมอ๋อเรางงเหมือนว่เาวเดบุตรธรรมดา มันนี่กับโมมีเวี้ยเงี่ยฟาดนองอุ้มนองกองเพิ่นอันนาขึ้นลงขันได้เลื่อนได้พี่น้องเอ้เพราะว่าไอ้ซื้อเครื่องยังกับพูไอ้ซื้อเด้บ่มีเงินมันแพงเพิ่นว่าหนักบ่นั่งกัได้ปาดกันขึ้นขันใดเลื่อนขึ้นขึ้นลงลงเลยนองอุ้มโอ ห่างนี่เพิ่นก็ยังบ่ได้แล้วตัวเนาะเพิ่นก็หาก็แล้วสั่นที่1ยังลายสันอยู่เพิ่นก็กําลังปรปุงยังบ่แล้วเถื่ออ้าไปเลือกเครื่องเลือกของอยากได้ก็ได้อกบน,นั่งพักพอนกันบ่น้องห่มน้องกองไปไวแท้ <laughs> ส่งวันนังนวดขานวดแขนกันบ่งองอ,อ,อ,อบนเก้าสาเฮ็ดปเฮ็ดมาไปไปมางดบนเก้าซะขึ้นมาอยากอะไรนี่หไหนเชยาซุงบ่ ราคาเท่าไรนี่ซีเซนเซนโอ้โหพันหนึ่งคุณเนานะงามแต่ว่าแพงเนาะซีเซนปาทุกอยู่บ้านห้าคือว่าเท่าไรหนึ่งอยู่บ้านห้ากคือว่าส,ส,สามลอยเนาะสามสี่ลอยเลยอันนี้คือว่าแพงเลยห <laughs> รือว่าอาจจะเป็นของแทบอ่ ยักได้แต่มองแน่สวยงามเนาะอันนี้งามแต่ว่าก็สิแพงคือกันเบิ่งราคาเบิ่งราคามันดึมีูอยู่ในคออยู่ในอันนั้นเออ7 0 0 0 70000ใจลับตา70000บ่ต้องเบิ่งมึงเป็นไคอยนม่เบิ่งราคาเจ็บคอย้อนนนผม ủa, ủa, giờ anh song nong vẫn minh nong ấy. ủa, bảo nè, bunga bưng này, song song nong phân bài bưng lạp cha, cả, con phân, กันได้เลื่อนเราไม่น้องเไปมามาเครื่องกับะไรจิตวเ